เล่น rubik 2x2 ทำลายสถิติโลกเลยนะครับ World Record นะครับ สถิติโลกครั้งเก่าก็คือ 0.47 เสี้ยววินาทีครับ ก็คือ 47 เสี้ยววินาทีนะพูดง่ายๆนะครับ มันเริ่มแล้วนะครับ แต่อาจจะไม่ทำลายนะ 1.00 วินาที 1 วินาทีครับ อีกรอบครับ อีกรอบ ดูก่อนรื้อเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ใช้สูตรโกงนะครับ DNF อีกแหละ ล้าง7 7 11 77เสี้ยววินาทีครับทางนี้ก็ทำลายสถิติไม่ได้นั้นลองบิดหนึ่งรอบก่อนครับ เย้ทำลายสถิติโลกแล้วครับ
โอ้ยแล้วเขาหมุนเท่าไหร่นะสถิติโลกอะ
0.47 อันนี้ 0.41
ศูนย์
48 ครับ เอ้าทำไมครับ
เขาหมุนกี่ที
ไม่รู้ดิ
แค่นี้ก็ไม่ทันแล้ว
49อะไรนะอะไรนะ
เป็นไปได้ยังไง
42
แค่หมุนทีเดียวเนี่ย กี่วินะให้ได้กี่วิหมุนทีเดียวเนี่ย
44หมุนรอบเดียว44ค่ะ
ทำอะไร สำเร็จแล้วเหรอ
ครับ พอครับ สวัสดีครับ